ความสุขความพอใจในการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ เราจะไปบอกว่าโอ้คนนั้นน่ะทำไมแบบ หลอกลวงชาวบ้านว่าตัวเองรวยตรงคนนี้ทำไมชอบอวดรวย มันเป็นธรรมชาติของกิเลสของมนุษย์ที่สะสมมาหลายภพหลายชาติหลายร้อยหลายล้านปี หลายแสนปีที่มนุษย์เราเกิดมานะคะ มันก็ทำให้การขัดเกลากิเลสเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กิเลสก็เหมือนข้าวที่เราหิวอะค่ะ คนหิวข้าวเยอะก็กินมุมมาม เขาก็มุมมามมันก็เป็น เรื่องของเขานะคะ มันก็มีความทุกข์เนาะ คนที่กิเลสหนากิเลสเยอะก็ทุกข์นะคะ เพื่อนๆก็ลองฟัง หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา หรือพระอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านบรรลุพระอรหันต์ที่ท่านไปนิพพานแล้วตามที่ YouTube บอกอะนะ เพราะว่าความจริงเราก็ไม่รู้ไง แต่เราฟังแล้วสิ่งที่เราได้คือสติปัญญาในการใช้ชีวิต จากพวกท่านก็คือทำให้เราแบบ ทุกข์น้อยลงอะจากที่เอ๊ะคนนั้นรวยจังเลย คนนี้ทำไมชีวิตสบายจังเลย เอาพอฟังพวกหลวงปู่ทั้งหลายอะท่านก็มีแต่ตัว แล้วก็ไม่มีบ้านนะคะ มีต้นไม้สมรภูมิพุ่มไม้เป็นที่พักผ่อน เป็นที่อยู่อาศัยมีโกฏมีบาตรเอาไว้ขอข้าว แล้วก็ข้าวก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะสมัยก่อนเนี่ยคนอะยังไม่ค่อยนิยม ไม่ค่อยเข้าใจพระพุทธศาสนา แล้วไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโซเชียลช่วย บางทีไปตามป่าตามเขาเนี่ยชาวเขาเขาก็ไม่รู้ว่าต้องให้อาหารพระสงฆ์เขาก็คิดว่าเป็นเสือสมิงเป็น อะไรที่ไม่ดีเอาก็จะฆ่าท่านอีกอะไรแต่สิ่งที่ท่านมีคือความเมตตาค่ะเออทำให้ข้าเจ้ากลายเป็นคนที่แบบว่าใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วก็มีแค่ว่าเออมีเงินซื้อข้าวกินมีงานให้ทำมีเสื้อผ้าใส่แค่ไม่กี่ชุด มีของใช้ที่จำเป็นมีที่นอนที่ปลอดภัย ก็มีความสุขมากแล้วอ่ะเออก็ก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบว่า calm down ลง cool ลง เอ่อไม่ไม่แบบวิ่งตามโลกอ่ะ มันช่วยได้จริงๆนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราจะแบบว่า เอาแต่ธรรมะแล้วก็ ไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะตัดกิเลสได้เหมือนพระอาจารย์ทั้งหลายที่เอ่อตัดทุกอย่างเลยวัดก็ไม่อยู่นะคะไปอยู่ตามป่าตามเขาตามต้นไม้ตามถ้ำแล้วก็ พระหลวงหลวงปู่มั่นเนี่ยถึงขนาดเป็นโรคกระเพาะเลยนะคะเนื่องจากว่า ท่านอะ ไม่ได้ฉันอาหารค่ะเพราะว่าบางทีสี่ห้าวันไม่มีคนใส่บาตรให้บางทีไปเดินอยู่ตามป่าตามเขาก็ไม่มีอาหารให้ฉันอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เป็นโรคกระเพาะนะคะก็ทำให้เข้าใจว่า ไม่มีใครหนี การเจ็บการป่วยการตายพ้นนะคะ เออก็เลยทำให้เราแบบว่าเออเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะก็ทำให้ทุกข์น้อยลงนะคะแล้วก็พยายามดูแลสุขภาพเพราะเราไม่ใช่นักบวชเหมือนท่านจะให้ไปแบบปฏิบัติ ทนทานเหมือนท่านเราก็ทำไม่ได้แต่ก็ต้อง ยอมรับว่าสมัยก่อนอ่ะคนเขายังไม่ค่อยเข้าใจพระสงฆ์ไม่เข้าใจศาสนานะคะแต่ เพื่อนๆเชื่อไหมคะส่วนใหญ่อะพระเกจิอาจารย์พระอรหันต์ทั้งหลายกำเนิดมาจากภาคอีสานทางนั้นเลยนะคะโอ้หลวงปู่มั่นเนี่ยโหกว่าจะเดินทางออกจากที่ท่านอยู่อะตอนวาระสุดท้ายของชีวิตอะเข้ามาในเมืองสกลนครอะใช้เวลาเดินทางทั้งทางรถยนต์ทั้งเดินทั้งแบกทั้งหามเนี่ย สามวันสามคืนเลยนะคะแสดงว่าทุรกันดารจริงๆนะคะสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเรานะคะกว่าจะมาถึงในตัวเมืองนะคะอืมก็ทำให้ข้าเจ้ามีกำลังใจมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองว่าข้าเจ้าอ่ะไม่มีเงินไม่ได้สนใจว่าเรามีแค่จักรยานเราไม่มีรถยนต์ไม่ได้สนใจว่าเราไม่มีเพชรนิลจินดา มีแค่เงินประทังชีพแล้วก็ เงินใช้ชีวิตแล้วตัวเองก็ไม่ชอบยุ่งกับใครนะคะไม่ชอบวุ่นวายกับผู้คนก็หาเงินผ่านออนไลน์นะคะเช่นปักตะกร้าขายของเทรดหุ้นขายประกันออนไลน์นะคะก็หาเวให้ตัวเองหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองให้เจอนะคะหาคำตอบนะคะหาสิ่งที่อยากได้นะคะแล้วก็ พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ ได้นะคะข้าเจ้าก็ อดทนนะคะในการพัฒนาตัวเอง ซึ่งปัจจุบันมันมีออนไลน์ให้ศึกษาหาความรู้ฟรีก็ช่วยได้นะคะเพื่อน